กุดน้ำกิน เป็นสวนสาธารณะของจังหวัดกาฬสินธุ์ มีไว้ให้ประชาชน
กุดน้ำกิน
ได้เป็นจุดนัดพบ เป็นสถานที่ออกกำลังกาย จ็อกกิ้งเดินวิ่ง รอบสระน้ำ บรรยากาศดี ซึ่งวันนี้ได้จัดไฟซุ้มไฟ ที่สวยงาม ไว้ให้ประชาชนได้ออกมาเซลฟี่ ออกมาถ่ายรูปกัน ซึ่งเป็นสถานที่กว้างขวางพอสมควร ใช้ออกกำลังกายของประชาชน ถ้าใครมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เชิญชวนนะครับ ออกกำลังกายกัน สวัสดีครับ